ครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี แล้วก็แฟนเพจครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA นะครับ วันนี้ก็มาพบกับเชฟเติมเช่นเดิมนะครับ วันนี้เป็นเมนู ง่ายๆอีกแล้วครับ นี่ครับ แต่อร่อยนะครับ ผัดพริกแกงนะครับ อันนี้ปลาเนื้ออ่อนหรือปลาแดงนะครับ เราทอดไปแล้วนะครับ ก็ทอดพอเหลืองนะครับ นี่แล้วเราก็ตั้งน้ำมันนะครับ นี่ครับ พอเตาร้อนเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยครับ นี่ครับ ผัดพริกแกง ปลาเนื้ออ่อนนะครับ นี่ครับ แบบเอาน้ำแบบคุกคิกคุกคิกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาน้ำมันกับพริกแกงผัดให้สุกนะครับ นี่ครับ ผัดพริกแกงให้สุกก่อนครับ ก็จากนั้นเติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ นี่ไม่ต้องเยอะนะครับ นิดเดียวพอ นี่ครับ นี่ครับ อีกนิดนึงครับทักอีกนิดนึงครับ นี่ครับ ก็ติดตามได้นะครับกับ เพจครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA นะครับ นี่ครับ ผัดพริกแกงกับ ปลาปลาเนื้ออ่อนทอดนะครับ นี่ครับ นี่เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิมรสนะครับ เดี๋ยวขอชิมรสก่อนที่จะ ผัดใส่ปลาลงไปผัดนะครับ ก็เริ่มน่าทานแล้วนะครับนี่ครับ ชิมรสหน่อยนะครับ ขออนุญาตเติมน้ำตาลหน่อยครับ ก็มันก็ต้องหวานๆเค็มๆนะครับ แล้วก็พริกแกงก็มีความเค็มอยู่แล้วนิดนึงนะครับ นี่ครับ ส่วนใช้ได้แล้วครับ ผัด พอสุกแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่นี่ครับ ใบมะกรูดซอยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็หัวใจสำคัญเราเลยครับ ปลาเนื้ออ่อนครับ นี่เราทอดด้วยไฟอ่อนนะครับ นี่ ไฟปานกลาง ไฟอ่อนถึงไฟปานกลางครับ ไม่ต้องไฟแรงนะครับ ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ทอดพอเหลืองแล้วก็เอาขึ้นเลยครับ จากนั้นเราก็มาใส่เลยครับ นี่ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ มันเป็นแบบคลุกคลิกอะครับ แบบไม่มีน้ำนะครับ นี่ครับ เป็นผัดแห้งๆครับ แต่รับรองความอร่อยและเวอร์วังอลังการนะครับ นี่ครับ ก็ฝากติดตามครับ แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เชฟเติมสุพรรณนะครับ นี่ครับ ผมมาทำหน้าที่ ตั้งใจมาทำแทนเชฟแต่งนะครับ เพราะว่าเจ้าของเพจเชฟแต่งคู่แฝดของผมนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เกือบ ตอนนี้ก็แปดสิบกว่าวันแล้วนะครับ นี่ครับ เกือบร้อยวันแล้วนะครับ เดี๋ยวร้อยวันเราก็จะมีการทำบุญให้เชฟแต่งครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ปิดไฟนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตักใส่จานนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่าเวอร์วังอลังการแล้วก็อร่อย ระดับภัตตาคารนะครับ นี่ครับทำให้พ่อให้แม่ทานด้วยนะครับ ทานได้จริงนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ น่าทานไหมครับพี่ๆครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟเติมสุพรรณนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA ด้วยนะครับ ส่วนขนมและสินค้าต่างๆ ยังสั่งได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะครับปลาเนื้ออ่อนผัดพริกแกงนะครับ นี่ครับ ผัดแบบแห้งๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย